ทำไมถึงลดน้ำหนักไม่ได้สักที สวัสดีค่ะ พี่กาญจากเพจเลิกอ้วนง่ายๆสไตล์คนขี้เกียจนะคะ ใครหลายคนคงคิดเหมือนพี่กาญนะคะว่าทำไมเรายังลดน้ำหนักไม่ได้สักทีนะคะ เพราะพี่กาญก็ผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้ว ผ่านประสบการณ์การลดน้ำหนักมา สามสิบ ปีที่ลดไม่สำเร็จนะคะ เนื่องจากว่าพี่กาญเนี่ยเป็นคนที่แบบ ติดหวานชอบกินหวานนะคะ แม้กระทั่งอาหารที่กินนะคะ ไปสั่งอาหารตามสั่งนะ ราดหน้าก๋วยเตี๋ยวอะไรนะคะ ยังไม่ทันชิมเลย พี่กาญเติมน้ำตาลแล้วนะคะ แล้วพี่กาญเนี่ย กินชาเย็นทุกวัน ชาเย็นไม่ใช่ชาเย็นธรรมดานะ ชาเย็นเพิ่มหวาน อย่างน้อยวันละแก้ว บางวันก็สองแก้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบกินขนมไทยมาก และขนมไทยที่ซื้อตามตลาดนัดส่วนใหญ่ก็เป็นมื้อเย็น เลยทำให้พี่กาญเนี่ยมีแต่น้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นลงไม่ได้ นะคะ ตอนแรกก็คิดว่าชีวิตนี้ฉันต้องอยู่กับความอ้วนไปตลอดชีวิตแน่แล้ว นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ โชคดีนะคะ พี่กาญได้ไปแบบเปิดโทรศัพท์โทรศัพท์ขึ้นมาแล้วถ่ายฟีด ไปเจอ เพจ เกี่ยวกับการลดน้ำหนัก ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าการที่เราไม่ออกกำลังกายแล้วทำให้เราอ้วน แต่เราอ้วนเกิดจากการที่เรากินผิดวิธี ดังนั้นพี่กาญเลยมาปรับตัวเองเลยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ พี่กาญ ตัดของหวานเลยค่ะ กาแฟสด ชาเย็น เลิกไม่กิน ขนมหวาน ขนมไทย เลิกไม่เอานะคะ แล้วก็แต่ไม่ได้ตัดข้าวนะคะ พี่กาญยังกินข้าวเหมือนเดิม แต่กินข้าวในมื้อเช้าหนึ่งทัพพี ส่วนมื้ออื่นพี่กาญไม่ได้เน้นข้าวเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้รับน้ำตาลในรูปของเป็นน้ำตาลแฝงในอาหารอยู่แล้วนะคะ แล้วพี่กาญเนี่ยก่อนกินที่จะกินข้าวเนี่ย พี่กาญเน้นโปรตีนก่อนเลย และเป็นโปรตีนที่แบบ เลือกโปรตีนที่ค่อนข้างเป็นโปรตีนธรรมชาตินะคะ กินโปรตีนให้พอกับน้ำหนักตัวเรา เราจะได้กินแล้วรู้สึกอิ่ม แล้วเราก็จะได้มีโปรตีนไปสร้างมวลกล้ามเนื้อเราที่จะเป็นแหล่งเผาผลาญพลังงาน นะคะ พอเรากินโปรตีนถึงนะคะ เราลดน้ำตาลลดแป้งลงนะคะ ส่วนหนึ่งน้ำหนักเราก็จะลงแล้ว แต่นี้พี่กาญก็มาทำนะคะ ไอ เอฟ ร่วมด้วยนะคะ เป็น ไอ เอฟ สิบสองทับสิบสอง นะคะ ก็คือพี่กาญยังกินข้าวสามมื้อ นั่นแหละทำให้พี่กาญสามารถลดน้ำหนักได้ไป ห้า กิโลในหนึ่งเดือนนะคะ ตอนแรกนะคะ น้ำหนัก เก้าสิบ ในเดือนแรกที่พี่กาญทำแบบเนี้ย พี่กาญน้ำหนักลงเหลือ แปดสิบห้า กิโล ตอนนี้นะคะ พี่กาญไปชั่งน้ำหนักล่าสุด พี่กาญเหลือ แปดสิบเอ็ด กิโลนะคะ โดยการปรับ ไอ เอฟ เพิ่มขึ้นนิดนึงในการให้ฟาสต์นานขึ้น เห็นไหมคะ พี่กาญนะคะลดน้ำหนักมาไม่ได้ สามสิบ ปี พี่กาญยังทำได้เลยค่ะทำได้แล้วก็ทำแล้วไม่รู้สึกแบบเมื่อก่อนเคยเป็นปวดท้องโรคกระเพาะตอนนี้พี่กาญไม่รู้สึกปวดท้องโรคกระเพาะแล้วทำให้เราหยุดลดน้ำหนักเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เคยมีประสบการณ์อย่างพี่กาญลดน้ำหนักแล้วท้อทำไม่สำเร็จนะคะ ลองนะคะ ลองมาทำใช้เทคนิคของพี่กาญดูนะคะ แล้วก็ ถ้าถ้าเพื่อนๆเอาจริงนะคะ พี่กาญคิดว่าเลยว่าพี่เพื่อนๆต้องทำได้สำเร็จแน่นอน เพราะขนาดพี่กาญนะคะ ทำ แล้วท้อมาหลายรอบ พี่กาญยังผ่านมันไปได้ ยังทำได้ พี่กาญก็คิดว่าเพื่อนทุกคนที่ตั้งใจจะลดน้ำหนักก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่กาญด้วยนะคะ แล้วในคลิปไลฟ์ถัดไปเนี่ย พี่กาญก็จะนำเทคนิคดีๆในการเกี่ยวกับการลดน้ำหนักมาฝากเพื่อนๆทุกคนในเพจนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ